ในคืนนี้ครับเรามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปถึงบัตรผ่านประตูที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันมาสร้างเรื่องดีๆในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเราจะนำเงินส่วนหนึ่งนั่นคือ ห้าหมื่น บาทนะครับเข้าสู่โครงการทุนอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมีตัวแทนนะครับจากโรงเรียนบ้านห้วยกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับจะมารับมอบด้วย ห้าหมื่น บาทนั้นเป็นเงินของพวกคุณส่วนหนึ่งด้วยปรบมือกับตัวเองในค่ำคืนนี้หน่อยสุดยอดมากๆฮะมาแล้วนะครับและนี่คือตัวแทนของพวกเรานั่นเองนะครับในค่ำคืนนี้ครับผู้ที่จะมารับมอบนะครับเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านห้วยกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้อำนวยการสุเทพนาครังสีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์ด้วยครับ ห้าหมื่น บาทนี้นะครับจากชาวร็อกของพวกเรานะครับนี่คืออีกหนึ่งโครงการดีๆและเราจะแจกแบบนี้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว